โลกของเรานี้มีอายุเฉลี่ยประมาณ 4.6 ล้านล้านปี ประกอบด้วย ประชากรผู้อยู่อาศัย 8,000 ล้านคน อาศัยอยู่ทั่วทั้งโลกนะครับ โลกของเรานี้ถูกอุกาบาตชน ตลอดระยะเวลาหลายพันล้านปีที่ผ่านมา แต่บาดแผลที่เกิดจากอุกาบาตเหล่านี้ มีจำนวนหลายร้อยแห่งนะครับ ที่มีขนาดใหญ่มากๆ แต่ปัจจุบันเราจะเห็นว่าอุกาบาตตกน้อยลงที่มีขนาดใหญ่นะครับ ที่เคยวัดได้ใหญ่ที่สุดก็คือที่วาเลเดฟอร์ดแอฟริกาใต้ มีความกว้างถึง 300 กิโลเมตรเลยทีเดียว ตกเมื่อประมาณ 2.02 พันล้านปีที่แล้วนะครับ อุกาบาตเหล่านี้อยู่นอกโลกกระจัดกระจาย เคลื่อนที่ตามวงโคจรในระบบสุริยะนะครับ มันพุ่งชนโลกตลอดเวลา แต่โชคดีว่าโลกนี้มีบรรยากาศถึง 5 ชั้นนะครับ ในการที่จะป้องกันไม่ให้อุกาบาตตกลงมาชนโลก แล้วก็จะสร้างความเสียหายมากมายให้กับประชากรรวมทั้งเมืองต่างๆนะครับ